เรียกยายแตนก่อน ยาย
ไม่
ยายแตน
เอิญวิทย์ก่อน
ยายแตน
เอิญวิทย์แห้งๆก่อนนะสิเห็น
เออวิทย์เดี๋ยววิทย์
เอิญวิทย์ไหม เก่งมาก
เรียกยายแตนก่อน
โอ้ย อันนี้เอิญวิทย์ก่อน
เรียกยายบีก่อน
วิทย์ เอิญอาร์ตกันอาร์ตกัน
อ่า
อาร์ต
อา
อันนี้น่าโอ้อันนี้อาร์ตอันนี้น่า
นา นา อาดนาดมันจะออกสองคำนี้นะ โอ้ย เรียกป้าป้าก่อน
โน่โน่โน่
โอ้ยบ่แมน
เอาเฮงแยงเฮงงามเฮงบึงเฮงงามเฮงยังก่อนละโอ้ยลองมาได้
แหง แหงงามแหงเหมืองแหงงามก็เป็นตางามแต่เป็นแต่งามแท่นอ
เฮงแย
แหงแง
งเฮงงาม เฮงแยงเฮงแยงเฮงแยงเฮงงาม
เออ เรียกแม่ก่อน
บิแม่
ว้า แม่ เรียกพ่อก่อนเรียกพ่อก่อน
โอ้ลุกขึ้นไม่เป็น
โอ้
พ่อ ป้าป๋าก่อนโอ้เอาพ่อไม่เอาป้าป๋าครับพ่อ
พ่อก็ได้ละพ่อก็ได้
พ่อ
เออพ่อ
แม่ แม่
พ่อบอยเรียกบอย พ่อบอย แม่แอน พ่อบอ
เฮงแย
ย
งเฮงงามเฮงบึงเฮงงามเฮงแยงเฮงงามเฮงแยงเฮงงาม
บายบาย
เอาถ่ายไหมถ่ายไหม อ่ะยิ้ม
ยิ้มน่ารักบอกลุงวิทย์น่ารักถ่ายเลยถ่ายเลยน่ารักเอาถ่ายถ่ายหน่อยเอายายเอาถ่ายถ่ายลุงวิทย์ก่อนถ่ายถ่ายหน่อยน่ารักเอายิ
อ่ะยิ้ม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 
้มน่ารักเอายิ้มมือกล้องอ่ะน่ารัก เบื่อ ว้า
โอ้ยถ่ายถ่ายรูปเนี่ย ไปใส่
ไม่
เอาไหม
ไปใส่โอ้ยเอาไม้จากไหนบ้างเมื่อยทีเดียวดิลุงเมื่อยแล้ว
เอาไหม บอเดี๋ยวไม่เดี๋ยวกล้อง เอ้ยเจ้าถ่ายรูปโอ
โอ้สีทายไหมเออเอาไหมเอาไหมเอาเอาเอาแอคท่าก่อนเดี๋ยว
้ยเนาะ เขาบอกให้เจ้านั่งเขาให้เจ้ายืนถ่ายรูป
เอาถ่ายจ้าเอา
ไอ อ่า อ่าถ่ายรูปหนูน้องเพชรถ่ายมาน้องเพชรถ่ายมาฮึเออเอาพี่พลอยถ่ายพี่พลอยถ่ายอ่า
เอายิ้ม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 
ลุงวิทย์ทำท่าท่าใหม่
เอาทำไงทำไงทำ
ยกขาขึ้นยกขาขึ้นด้วยไอ้ยกขายกขาอ่ะยกขาอ่ะถ่ายค่ะถ่ายเออถ่ายอ่ะถ่ายอ่ะยกขาอุ้ยใกล้เกินไปถอยอีกถอยอีกเออ
ยกขาอย่างนี้เหรอเออ ไม่ได้หน้ามันชัดถอยไปอีกค่ะ
อ่ะถอยอีกเออโอเคนั่ง นั่งถ่าย ลุงวิทย์ยกสองขาลุงวิทย์ยกสองขา
เฮ้ยยกสองขายังไง
ลุงวิทย์ทำกระ
อ่ะนั่งแบบนี้
อ่าลุงวิทย์ทำกระต่ายทำกระต่ายอ่ะกระต่ายด้วยกระต่าย
อากระต่าย
กระต่ายกระต่ายอ่ะ เออกระต่าย
กระต่าย
ไอ้กระต่ายกระต่ายเออทำอย่างนั้นทำเหมือนเขาน่ะ
ทำยังไงคะเออเออนี่กระต่ายทำแบบนี้
อ่า ในกระต่ายเออเออโอเค
เก่งมากลุงทำไม่
โอ้ยกระต่ายน่ารักเออ
เอาเอาถ่ายให้คุณยายถ่ายให้คุณยายค่ะทีนี้เอาไปเอามาถ่ายให้คุณยาย
เออเออเออเจอถึงทาเจอถึงถึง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 อือเอาเต่าใช่ไหมทำท่าเต่าทำยังไงนะเต่า เรามันมีที่ขามันทำหัวผกผกโผโผมันทำหัวผกผกโผโผ อี ร้องไง หัวเราะ <laughs> ตื่น
เอาร้องไห้ร้องไห้
ตื่น
เอามาจุ๊บก่อนลุงจะไปสารคามแล้วมาจุ๊บก่อนจุ๊บก่อนจะไปสารคามแล้ว เอาทางนี้ทางนี้ทางนี้ก่อน เอาก่อน